เรื่องราวอาชญากรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2011 ที่โรงพยาบาลเซนต์ลุคในเมืองแจ็กสันวิลล์รัฐฟลอริดา ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าสยดสยองเดวิดกาลากาเด็กวัย2 ขวบถูกนำตัวมาถึงโรงพยาบาลในสภาพไร้การตอบสนอง และตัวอ่อนปวกเปียกเขาต้องการการดูแลทางการแพทย์ทันที และเฉพาะทางแต่คำอธิบายของมารดา เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีคำถามมากกว่าคำตอบอาการบาดเจ็บของเดวิดเป็นผลจากอุบัติเหตุร้ายแรง หรือมีเรื่องราวที่น่าสะเตือนใจยิ่งกว่าซ่อนอยู่เบื้องหลัง ตำรวจถูกเรียกตัวมาเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อน และเริ่มสอบสวนครอบครัว เพื่อทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการโกหก และความจริงเพียงครึ่งเดียวเริ่มคลี่คลาย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวจนกลายเป็นคดีสำคัญในระบบยุติธรรมทางอาญาของฟลอริดาขณะที่เดวิดได้รับการรักษาพยาบาลตำรวจได้นำตัวบิเนลลาซูซานนามารดาของเขา คริสเตียนเฟอร์นันเดสพี่ชายวัย 12 ปีของเขาไปยังสถานีตำรวจเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเดวิด การสอบสวนคริสเตียน ในระหว่างการสอบสวนคริสเตียนถูกอ่านสิทธิตามกฎหมาย ซึ่งในฟลอริดาตำรวจสามารถสอบปากคำเด็กได้ โดยไม่ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง และเด็กมีสิทธิปฏิเสธการถูกสอบสวนตำรวจระมัดระวังในการอธิบายสิทธิให้คริสเตียนเข้าใจ เพื่อให้แน่ใจว่าคำให้การของเขาจะสามารถใช้ในศาลได้หากพิสูจน์ได้ว่าเขาควรเข้าใจสิทธิ์ของตนเอง คริสเตียนเล่าว่าในช่วงเกิดเหตุเดวิดตกลงมาจากเตียงสองชั้นในห้องนอนที่เขา และพี่น้องคนอื่นๆแชร์กันเขาอ้างว่าได้ยินเสียงเดวิดร้องไห้หลังจากตกลงมา และรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากมารดา แต่เรื่องราวของเขากับบิเนลลาไม่สอดคล้องกันบิเนลลาอ้างว่า เธออยู่ในครัวตอนที่เดวิดตกลงมาแต่คริสเตียนกลับบอกว่าเธอไม่อยู่ที่บ้านในขณะนั้น ความไม่สอดคล้องในคำให้การของบิเนลลา เมื่อตำรวจตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ของครอบครัวพวกเขาพบร่องรอยเลือด และอาเจียนในห้องนอนรวมถึงผ้าเช็ดทำความสะอาดเด็ก และผ้าอ้อมที่มีรอยเปื้อนสีแดงบนเตียงล่างรอยเลือดเพิ่มเติมพบที่ตู้ และม่านห้องน้ำสภาพของเดวิดรุนแรงมาก จนต้องถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลอื่นเพื่อรับการรักษาเฉพาะทาง บิเนลลาเปลี่ยนคำให้การหลายครั้งเธอยอมรับว่าไม่ได้อยู่บ้านในช่วงเกิดเหตุ แต่ไปที่ตู้ ATM และเมื่อกลับมาพบว่าเดวิดหมดสติเธอเลือกที่จะรอเกือบ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนนำตัวเขาไปโรงพยาบาล โดยในระหว่างนั้นเธอค้นหาข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับการหมดสติ และวิธีปลุกคนที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองแทนที่จะโทรเรียก 911 ทันทีเธอ ยังใช้เวลาเพิ่มเงินในโทรศัพท์ดู YouTube และค้นหาข่าวซุบซิบคนดัง การเปิดเผยที่น่าตกใจจากคริสเตียน เมื่อตำรวจสอบสวนคริสเตียนต่อเขายอมรับว่าเดวิดไม่ได้ตกลงมาจากเตียงสองชั้นตามที่เล่าไว้ในตอนแรก แต่เขาผลักเดวิดให้หัวกระแทกกับชั้นวางหนังสือถึง2 ครั้งคริสเตียนอ้างว่า เขาทำไปเพราะโกรธ โดยนึกถึงความรุนแรงที่เขาได้รับจากพ่อเลี้ยงของเขาลุยกาลากาบลังโก ซึ่งเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายเมื่อตำรวจกำลังจะจับกุมเขาในข้อหาทำร้ายร่างกาย คริสเตียนเมื่อ 3 เดือนก่อนหน้านั้น คริสเตียนเล่าว่าเขาผลักเดวิดครั้งแรกจนเดวิดร้องไห้ และครั้งที่สองทำให้เดวิดหมดสติเขายังยอมรับว่าได้ยินเสียงกระดูกแตก และเห็นเดวิดมีเลือดออกจากจมูกจากนั้นเขาอุ้มเดวิดไปวางไว้บนเตียง และรอจนกว่าบิเนลาจะกลับบ้าน อาการบาดเจ็บของเดวิด ตามรายงานของโรงพยาบาลเดวิดมีบาดแผลรุนแรงหลายแห่งรวมถึงกะโหลกศีรษะ แตกจมูกหักเลือดออกทั้งสองข้างของจมูกบาดแผลที่แขนขวา และรอยฟกช้ำที่สะโพก และหน้าผากเขายังคงมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นอาการบาดเจ็บของเขาไม่สอดคล้องกับการตกลงจากเตียงสองชั้น และแพทย์ระบุว่าหากเขาได้รับการรักษาทันทีเขาอาจมีโอกาสรอดชีวิต ผลทางกฎหมาย ในวันที่ 16 มีนาคม 2011 2 วันหลังจากได้รับบาดเจ็บแพทย์ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจของเดวิดออก เนื่องจากอาการของเขารุนแรงเกินกว่าจะฟื้นตัวได้การชันสูตรศพสรุปว่าเดวิดเสียชีวิตจากบาดแผลที่ศีรษะ โดยการถูกทำร้ายร่างกายซึ่งถือเป็นการฆาตกรรม คริสเตียนถูกจับกุมทันทีหลังการสอบสวน และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับที่1ในฐานะผู้ใหญ่แม้ว่า เขาจะอายุเพียง 12 ปี ซึ่งทำให้เขาเป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดในเขตดูวานรัฐฟลอริดาที่ถูกฟ้องในข้อหานี้ ต่อมาเขารับสารภาพในข้อหาที่ลดลงเป็นทำร้ายร่างกาย และฆ่าคน โดยไม่เจตนาเขาถูกตัดสินให้อยู่ในสถานกักกันเยาวชนเป็นเวลา 7 ปี และได้รับการปล่อยตัวในวันเกิดครบรอบ 19 ปีของเขาในปี 2018 การคุมประพฤติของเขาสิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคม 2023 บิเนลาถูกจับกุม 2 สัปดาห์ต่อมา และรับสารภาพในข้อหาฆ่าคน โดยไม่เจตนาเธอถูกตัดสินจำคุก 10 ปี แต่ได้รับการนับเวลาที่ถูกคุมขังก่อนหน้านี้ 2 ปี 4 เดือน และให้รอลงอาญาสำหรับส่วนที่เหลือเธอ ยังต้องใช้เวลา 90 วันในศูนย์พักพิงสำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว และอีก 2 ปีในสถานพักพิงชั่วคราว ภูมิหลังของครอบครัว ครอบครัวนี้มีประวัติที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความรุนแรงบิเนลาให้กำเนิดคริสเตียนเมื่ออายุเพียง 11 ปี และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเธอ และคริสเตียนเคยอยู่ในระบบอุปถัมภ์และคริสเตียนเคยถูกทำร้ายร่างกายในช่วงวัยเด็กหลุยพ่อเลี้ยงของคริสเตียนถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายคริสเตียนอย่างรุนแรง และเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายเมื่อเผชิญหน้ากับการจับกุม สรุป คดีนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของความรุนแรงในครอบครัวความล้มเหลวของระบบ และผลกระทบต่อเด็กที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงการตัดสินใจของบิเนลาที่ไม่รีบนำเดวิดไปโรงพยาบาล และการกระทำของคริสเตียนที่เกิดจากความโกรธ และบาดแผลทางจิตใจทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าสลดใจคดีนี้ได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างมาก และกลายเป็นตัวอย่างสำคัญในระบบยุติธรรมของฟลอริดาเกี่ยวกับการจัดการกับคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็ก และความรุนแรงในครอบครัว